เอาชนะกลุ่มอาการของผู้แอบอ้าง กับแนวคิดที่จะทำให้เรากลับมามองเห็นคุณค่าในตัวของเราเอง ในสังคมที่นิยมการแข่งขัน การเปรียบเทียบ และความสำเร็จ ความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จึงเป็นหนึ่งแนวคิดที่มาแรงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จนเกิดเป็นกระแส ทักษะเป็ดชนะทุกสิ่ง ชีวิตไม่หยุดเรียนรู้ หรือล่าสุดอย่างการใช้เวลาช่วงโควิด สิบเก้า ในการพัฒนาตัวเอง ทั้งยังมีกระแสจากแนวคิดตรงข้ามที่วิพากษ์กระแส การใช้เวลาอย่างเข้มงวด พัฒนาตัวเองช่วงโควิด สิบเก้า และล็อกดาวน์ว่าชีวิตคนจำเป็นแค่ไหนที่ต้องพัฒนาตลอดเวลา และเก่งในสายตาคนอื่น จนกลายเป็นเรื่องราวดราม่าบนออนไลน์ ไม่เพียงกระแสนิยมความเก่งจากโลกภายนอกเท่านั้น การนิยมความเก่ง การชื่นชมตัวเอง การรู้สึกกับคุณค่าเชิงความสามารถของตัวเองของโลกภายใน ผ่านการตัดสินจากเกณฑ์ที่เข้มงวดของตัวเอง ก็ส่งผลต่อมุมมองที่มีต่อตัวเอง ทำให้เกิดอารมณ์เชิงลบและอาจกระทบการแสดงความสามารถที่แท้จริง รู้จักกลุ่มอาการของผู้แอบอ้าง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มเกิดความคิดวนไปมาต่อความสามารถ เกิดความรู้สึกสงสัยในตัวเอง ได้ยินคำชมเชยหรือมีผลงานประจักษ์ แต่ไม่สามารถรู้สึกยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ไม่สามารถเห็นข้อดี และมักคิดว่าตัวเองไร้ซึ่งความสามารถ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ หรือมักมีความคิดว่าความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมา ได้มาจากโชคดี หรือการเอื้ออำนวยจากคนอื่นมากกว่าความสามารถของตัวเอง จนมักกังวลอยู่เสมอว่าคนอื่นจะจับได้ว่าตนไม่มีความสามารถหรือไม่ดีพอในงาน หากมีลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นกับคุณบ่อยครั้ง การควบคุมความคิดได้ยาก คุณอาจมีอาการของกลุ่มอาการของผู้แอบอ้าง อาการที่มักคิดว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่มีคุณค่าในสายตาตัวเอง ซึ่งหากความรู้สึกเหล่านี้สะสมเป็นเวลาระยะนาน และไม่ได้รับการจัดการที่เหมาะสม อาจพัฒนาไปสู่โรคทางอารมณ์อื่นๆ เช่น วิตกกังวลหรือซึมเศร้าได้ เราจึงอยากชวนคุณผู้ฟังมาทำความรู้จักพร้อมทั้งเรียนรู้แนวความคิดรับมือไปพร้อมๆกัน กลุ่มบุคคลที่สุ่มเสี่ยงต่อโรค กลุ่มอาการของผู้แอบอ้าง โดยส่วนใหญ่แล้วอาการนี้พบได้กับทุกคน แต่มักพบในบุคคลที่ได้รับการเลี้ยงดูปกป้องช่วยเหลือมากเกินไป จนสงสัยในความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง หรือได้รับการให้มุมมองถึงความสมบูรณ์แบบในชีวิตมาอย่างเข้มงวด ทำให้มักมีรูปแบบความคิดนิยมความสมบูรณ์แบบทั้งผลงานและภาพลักษณ์ ได้รับความคาดหวังจากบริบท กังวลและมีมุมมองแง่ลบต่อความผิดพลาด จนอาจมองไปว่าไม่อาจยอมรับความผิดพลาดในงานได้แม้แต่เล็กน้อย ทำให้มักกดดันตัวเอง ให้ทำงานอย่างหนักเพื่อความสำเร็จและสมบูรณ์ รวมทั้งการปฏิเสธที่จะร่วมงานกับคนอื่น หากประเมินแล้วมีความเสี่ยงที่จะทำให้งานมีคุณภาพที่ต่ำลง กระตุ้นตัวเองให้มีการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ซึ่งบุคลิกภาพและการใช้ชีวิตดังกล่าว ยิ่งจะส่งผลต่อความรู้สึกที่มีต่อตัวเอง และประสิทธิภาพในการทำงานซ้ำแล้วซ้ำอีก เกิดเป็นวงจรของความคิดและพฤติกรรมที่ส่งผลต่อสุขภาวะ วิธีรับมือกับวงจรความคิดและพฤติกรรม ฉันไม่เก่ง หนึ่ง รู้ทันความคิดอัตโนมัติที่ผ่านเข้ามา โดยเฉพาะความคิดอัตโนมัติเชิงลบที่เกี่ยวกับตัวเองและคุณค่าในงาน โดยการรู้เท่าทันความคิดเป็นทักษะที่ฝึกฝนได้ผ่านการทบทวนและจดบันทึก สอง ทบทวนความคิด เพราะความคิดว่าฉันไม่เก่ง เกิดจากความขัดแย้งกับความเชื่อในตัวเอง และการวางเงื่อนไขที่ไม่สมเหตุสมผลเช่น หากฉันได้รับรางวัลแสดงว่ากรรมการตัดสินผิด ที่ฉันทำได้ดีเพราะโชคช่วย หรืออะไรต่างๆ ให้ลองทำตารางแล้วเขียนสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง แบ่งเป็นสองฝั่ง ว่าส่วนไหนของความคิดเป็นส่วนที่เป็นจริง ส่วนไหนไม่เป็นจริง หลังจากทบทวนความคิดตามความเป็นจริงแล้ว กลับมาสังเกตความรู้สึกต่อตัวเองว่าเปลี่ยนไปอย่างไร สาม จากการทบทวนความคิดที่มีต่อตนเอง อาจพบได้ว่ามีความคิดบางส่วนไม่เป็นความจริง ซึ่งจะช่วยให้เกิดความผ่อนคลายทางอารมณ์ได้ระดับหนึ่ง ในส่วนความจริงที่อาจจะเป็นจริงว่าฉันมีส่วนไม่เก่ง อันเกิดจากความผิดพลาด อาจฝึกการยอมรับว่าความสมบูรณ์แบบไม่มีจริง แม้จะตั้งใจทำอย่างดีที่สุด การเกิดข้อผิดพลาดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา ความผิดพลาดคือการเรียนรู้ และการยอมรับในความผิดพลาด เป็นหนึ่งวิธีในการพัฒนาตัวเอง สี่ นอกเหนือจากความสุขในผลงาน มองหาความสุขจากการลงมือทำ ความตั้งใจ ความรู้สึกดีในความพยายาม และความสำเร็จทางใจ จากการทำงานหรือการเรียนรู้ที่ยุ่งยากและมีอุปสรรค ความร่วมมือกับตนเอง ความช่วยเหลือและเอื้ออำนวยจากผู้อื่น ล้วนแล้วแต่เป็นมุมมองของความรู้สึกดีที่อาจถูกละเลยไป ห้า ความสำเร็จไม่ได้มาจากเราเท่านั้น เพราะปัจจัยของความสำเร็จอาจประกอบด้วยหลายอย่าง ทั้งความสามารถทีมงานหรือจังหวะเวลา การมองปัจจัยของความสำเร็จได้ตามความเป็นจริงจะช่วยลดความกังวลต่อความสามารถของตัวเองได้ หก สื่อสารความต้องการ อุปสรรค และความผิดพลาดที่ได้เรียนรู้กับผู้ร่วมงานเพื่อเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน เพราะในบางงานปัจจัยของความสำเร็จขึ้นอยู่กับทั้งตนเองและผู้อื่น การสื่อสารระหว่างกันเป็นระยะก่อนการต้องแสดงผลงาน อาจจะช่วยให้เราเกิดประสบการณ์ทางความคิดต่อเรื่องความสำเร็จในรูปแบบใหม่ เจ็ด ลดการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น โดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ เพราะในโลกออนไลน์ที่คนมักแสดงความสำเร็จให้ผู้อื่นเห็น อาจมีที่มาที่ไปที่ยากลำบาก โดยที่เราไม่สามารถเข้าใจทั้งหมด ความสำเร็จที่เรามองเห็นอาจไม่จริงเสมอไปในแบบที่เรากำลังรับรู้ แปด ในฐานะพ่อแม่ควรให้คำชมและตำหนิลูกตามความเป็นจริง ไม่พร่ำเพรื่อ ไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง ควรระมัดระวังการตีตราลูกและลดการเปรียบเทียบ เพราะมนุษย์แต่ละคนมีคุณลักษณะที่แตกต่างกัน และความสำเร็จไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่จะทำให้คนเรามีความสุข